บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับวันนี้เราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่1เดือนมกราคมปีคศ 2017 นะครับในหัวข้อ ขวดโหลขอบพระคุณ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่ 23 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 23 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คาถาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้า นะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ศึกษาร่วมกันนะครับกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ ขวดโหลขอบพระคุณ ซูเป็นคนหนึ่งที่มีความต้องการเติบโตฝ่ายวิญญาณและขอบคุณพระเจ้ามากขึ้น เธอจึงเริ่มทำขวดโหลขอบพระคุณ ทุกคืนเธอจะเขียนสิ่งหนึ่งที่อยากขอบคุณพระเจ้าบนกระดาษแผ่นเล็กแล้วก็ใส่ลงในขวดโหล บางวันเธอมีเรื่องที่อยากขอบคุณมากมาย แต่ก็มีบางวันซึ่งเป็นวันที่หนักหนาสาหัสเธอกลับเขียนแทบไม่ออก แต่ช่วงสิ้นปีเธอนำกระดาษเหล่านั้นออกมาอ่านทุกแผ่น และก็ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งสำหรับทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำ พระองค์ทรงประทานสิ่งเรียบง่าย อย่างเช่นดวงอาทิตย์ตกที่งดงาม หรือค่ำคืนที่เย็นสบาย เหมาะกับการเดินเล่น บางครั้งพระองค์ประทานพระคุณเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือแม้กระทั่งพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐาน สิ่งที่ซูทำให้ฉันระลึกถึงดาวิดผู้เขียนพระธรรมสดุดีที่เล่าถึงประสบการณ์ของท่านว่า พระเจ้าทรงฟื้นใจท่านด้วยทุ่งหญ้าเขียวสด และริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงนำปกป้อง และก็ประเล้าประโลมใจท่าน ดาวิดสรุปว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า ดังนั้นในปีนี้ฉันจะทำขวดโหลขอบพระคุณ และบางทีคุณอาจอยากทำบ้าง แล้วเราจะได้เห็นว่ามีเหตุผลมากมายที่จะขอบคุณพระเจ้า ทั้งของประทาน คือเพื่อนและครอบครัว และการจัดเตรียมสิ่งจำเป็นทั้งทางร่างกาย จิตวิญญาณและอารมณ์ เราจะได้เห็นว่าความดีและความรักมั่นคงของพระเจ้าติดตามเราไปตลอดวันคืนชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงอวยพรข้าพระองค์มากเกินกว่าที่ข้าพระองค์จะนับได้ ขอบพระคุณสำหรับความรักที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ พันธกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรตรัง ขอเชิญเพื่อนพี่น้องทุกท่าน ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ใช่สมาชิกทั้งใกล้และไกล มาร่วมพบปะสังสรรค์เสริมสร้างเติมความสุขใจให้กันและกัน ในงานมานาสัญจรจังหวัดตรัง พบกับทีมงานและผู้อำนวยการพันธกิจมานาประจำวัน อาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์นำพระพรมาแบ่งปันผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจ งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันเสาร์ที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 2017 นี้ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.สนใจเข้าร่วมงาน อย่ารอนานต้องรีบโทร โทรก่อนรับสิทธิ์ก่อน 088 258 8340 ย้ำ 088 258 8340 และพบกันนะครับในงานมานาสัญจรที่คริสตจักรตรัง จังหวัดตรัง คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมต้องการติดต่อสอบถาม รวมไปถึงต้องการอยากจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับนอกเหนือจากนี้ ถ้าหากคุณฟังท่านใดนะครับหรือสถานีวิทยุหรือองค์กรใดต้องการอยากจะนำต้นฉบับรายการที่รับฟังในขณะนี้ไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือจะนำไปใช้ประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่อยากจะย้ำนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35 ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าว ไว้ว่าเมื่อคุณคิดถึงสิ่งดีทุกอย่าง จงขอบพระคุณพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า ขอบ พระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า คือข อบพระคุณ พระเจ้า